Of the finest southern hospitality in Southeast Asia. Aaron and I have enjoyed it already, as well as the world famous Betong chicken and lovely scenic mountain views. But after you've polished off your chicken, make sure you've got room for a full plate of fights. นายน์บัตส์8คาร์เช็กซันชัยแทนนังพีทีทีชานาจอน all on the menu tonight so feast your eyes on the day time นี่จะเป็นบทสุดท้ายพวงคือแสนชัยนั่นเอง Here we go round o n เราจที่คัดเพืว่าถึงก้อนดีเลยสายก็อาจจะเข็มไม่ตึงดันเลยครับแทงขวาไปครับตรงนั้น Good right hand reply from the Italian and a nice left hand อิตาลีดีเขา um, ต้องผ่านการคัดเลือกมานะครับถูกต้องครับสามีจะใช้แรงมาในรุ่นร้อยคิวติโกโกรด์จุดห้ายิโลกรัมนะครับเดินเข้าหาเขาโจนี่พุชชิ่งเดอะเพส ต้องมาพุ่ชบักกิสตากแหงขวาที่ว่าเขาจะมาเก็บจารย์เขาเริ่มโชว์มือไมได้ดีแล้วนะครับที่นี่สิอย่างที่สี่แล้วก็ต้องระวังเขาด้วยนะครับระหวางตรงนี้เหมือนกันแล้วครับวุฒิศักดิ์สิทธิ์แต่ถือว่าเป็นจุดเด่นของชกชาวต่างชาติอยู่แล้วนะครับมัดนะครับแล้วยิ่ง วมด้วยดิมันยิ่งหนักไปเรื่อยๆเลครับใช่มเรดคราะว่าจริง่ามดู้เรื่องราวของคาดเชื่อครับ action packed p น g e ั h a t else do y p e n look at the body the g n h c l u i n the arm of Tony is all h t ้ม right there the t i g h t Tony goes down

แฟนอยากดูอาวุธได้ดูครับเดี๋ยวดูอาวุธเต็มชัดๆเต็มแข้งขวาแล้วปวดหมัดคืนครับฟาตอร์นี่จับต่ออีกทีครับแม่ยังทนดีอีกเลยนะฟาตอรนี้ไม่เล่นหมัดด้วยแล้วครับมีแข่งยาวๆมาตีเลยซามิเกชิเอาโบกไลย์เอาบอลโดนมือแข้งขวาอยู่แล้วครับแม่โดนแต่ละแข้งช็อตแยงกันแล้วครับฟาตอรนี่ครับตักแรงเหลือเกินครับโอ้โหเกร็งมาก ยกผูกขานมาครับยกแง่สัวหารกันเต็มที่จะร้ายฝาได้สอสองทั้งวันี้กมีครับกรรมการไม่นับนะครับ วิโนฟาตนี้เหมือนกันนะลงบคารวะห้องเต้นะครับยัองทัพภาคสีด้วยนะครับบริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรอวาอบต้การคณะาาร่านชีเรับซนเยทงวัดาส่งที่ดมากันต่อยกที่สครับายกแรกนมีจังหวะร่วงให้เห็นยกนี้จะมีบ้างไหมครับเข้าหากับฟาตนี้เห็นที่มาจ แข่งของสมิงเดชแซ่งซ้ายครับของแข้งครับเบิรไปใช้ทีตอนนี้เราดีอยู่ใกล้ที่จะอันตรายนะครับขำๆเกินเลยนะคุณชนะมตรงๆแข่งกับฝัดอะไรยาวกว่ากันเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กันทีเดี๋ยวดูนะครับสมิงเดนจะเอาชนะกันได้ยางไง โซลกาต่อยข้าเขาต้องทำาขึ้นมาเยอะนะครับไม่ธรรมดาอ่าใช่ว่าเข่าจะกินเขาง่ายๆนะครับความเป็นมวยเรามีอก็จริงนะครับแต่ว่าคาดเชือกเนี่ยพกเดียวดับดับใต้นะใช่ครับมันหนักกว่ามัดหนักกว่านวมเยอะนะครับดูครับเสียข้างแดงเยอะนะครับวันนี้ที่แล้วที่ครับอะไรยะดูแล้วนี่แข่งนี่ยาวกระหมัดนั่นแล้วฮะ ได้ไตอนนี้ไปไหนไปการลาสดปเที่จวปทีปโอ้พาไปเที่ยวปแล้วเดี๋ยวพยลาก่อนมาเป็นตงก่อนเดี๋ยวเขาจะส่งกลับไปอิตาลีนะชาวรัสยอีกแล้ววันนี้ทำงนได้ดีครับมินเด้ชันท้ายัขวาโอ้โห ชกันน wow. like ี้ยังไรไม่ายเครับสำหรับคณะสม้นเดชในการทดไทไฟของเตานะครับเต่าเป็นไทไฟสามไฟกับขยับมาอนนี้ดีหมัดแลวครับขาไทยนะครับมาตรงนี้เดินนะครับเดินจากหน้ากากกรุ๊กกัวนะครับใส่กาวไปหลอดส่งแกนแค่ขวาหลอหลอเลยน เชนรสับเกมระบบอลปอมาต้จร้ไเรายังไม่เหนืด้ยใชแล้วเราเต่อยวยไทยนี่มันต้องมีทั้งสายและศิลป์นะครับผมนี่ถือว่เป็นมวยไทยั่งแไม่ว่าจะปูอย่างเดียว ตัวนี้โดนไปค่อนข้างที่จะหลทยขนาเลยนะครับเราไปอีกแล้วครับมาแล้วตามด้วยตามด้วยแข่งไมครับสมเดนี่แล้วครับโอดหอตัวนี้จบไปหมดแล้วนะครับแต่จนหัวใจนะครับน้ครับนน้นน้นน้ เขาผ่านการคัดเลือกจากอิตาลีเลยครับแล้วก็มาสู้กับอัศว์ไทยทขากีฬาที่หนึ่ท่ากีฬาที่สองท่ากีฬาที่สามคนจับยากนะครับขอรอกับอีเดีสักหน่อยครับแม่ที่มาที่มองพี่เลี้ยงโค่นอีนงที่สองเอ็นดูเฟสไฟไฟเด้ตรงกับครขาชัดชัดยับตูจังหวะเข้าทางของอีเดียสกับ กองี่ถือว่าเป็นดีเด็ดเลยครับแต่ก็ไปพลาดโดนอาำทิของฟลาตัวนี้เช่นเดียวกันครับสิทต่างกันต่ออยู่ที่3นะุณเด็กนะครับผมได้น้ำมาแล้วเลยครับเดี๋ยวดูครับต้าปิดเกมปิดเกมไม่ได้นี่น่าสนใจอนกอะไลครับ ตะเบญเกลี่ยนีกับไทฟอยที่ครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับก่อนหน้านี้1น็อกแล้วก็1คะแนนนะครับของเขาครับยกที่สามกับยกสุดท้ายจากในช่วงผัานยกที่ผ่านมาดิฟอนต์นี่เหมือนจะเรียกคุณเอกขึ้นไปชกแทนแล้วนะโอ้โหดูครับผมแค่หายใจลำบากเลยนะครับไปแล้วของเขา These are usually the rounds where they start to pay dividends and you're would typically see to slow down. โคตรดีจริงครับโอ้โหเข้าซอกหินเด็ดขวาแล้วเสียบครับขามุมเลยครับไอเราเป็นคนดูนะเราไปโดนดูบ้างไหมล่ะอฝัดขวาฝัดซ้ายครับยังมีพี่สองนะครับมาตุงตี้ครับหัวจิตหัวใจไม่ต้องัวอยู่แล้วโดนแท่นขวามาเลยไอ้เงี้ยนอนเงยบเงบพักหลับครับไม่พอไม่แข้งซ้ายแต่แบบแข้งนี่ต้องบอกว่าเสียงนี่ดังไปถึงยะลาเลยนะ โอ้โจากเซตตมายาลานี่โควิดต้องผ่านอีดผ่นโค้งดูนะคุณเอกนะแต่ว่าปีหน้าไม่ต้องผ่านแล้วนะครับนี่เจตต้งมีสนามนี้แล้วครับที่63สะดวกสบายนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวตัดต่อครับน่าสนุกเด็ดที่จะขยับเข้าไปปิดเกมครับเสียเอ่าทีครับกระพุ้งต่ละทีนี่ เปมนแล้วแกัมาดวครับโดนอีกแล้วครับเอาถือว่าทำผลงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับโดฟ้ามากรจบป่อยได้ไม่ได้สองล่าดไมงรืงไปโดนจุดที่เขตอนอาวุธนะครับโคเีย ครับข,ขยับเกี่ยวล่างแล้ไม่ล้มในแทงซ้ายสง่งดีครับโอ้โหสองแรงเกือกเลยน,นะครับไปเจอพที่เห็นนี่นนทั้ทงสีข้างของปาร์นี้นี่ไม่ใช่ว่าทาสีมานะครับใช่นะอ่าแดงช้ำเลือดเลยนะใช่ครับยังเข้าไปเสียบเขาแม่ยัยงโดนไม่เต็มครับน,น่าจะทุเรศตยวด ไฟสีเท้าเดินเข้าหาในเสียข้อซ้ายอีกทีครับโดนไปก็ทังที่จะหลายชุดครับแต่ยังสู้กับปาตอรีแทงขวาแกโดนแล้วท่านร้อกพี่พี่พ่ได้แล้วครับแต่ว่าต้องยื้อคนไทยได้เลยนะใช่ดีอ้าวแล้วครับท่านใจร้ายพวกแข่งตลอดนี้ยังให้โอกาสครับตู่กันต่อครับยิงเย็นก็ไม่ค่อยอยากทำแล้วนะครับแต่ว่าแค่พี่ ปิดเกมออกองไงเสียเสาสับขอบเสียบอีกทีครับโอ้โหตอนนี้นี่ถามบ้านเลขที่มาตรงนี้นี่บอกปลูกนะจำไม่ได้ว่าใช้นะครับตอนนี่ได้คุณสมุทร ความน่ารักของมวยค่าเชื่อใไฟันเลยครับเขย่าผมลงกราบครับสู้กันเต็มที่สุดท้ายขอโทษขอโพยกันเป็นพี่เป็นน้องกันครับนอกจากความบอบช้ำที่ฟาตุนี่ได้ไปสิ่งที่อยู่เหนือกว่านั้นก็คือเรื่องราวของประสบการณ์ในการเจอนักมวยไทยต้องมาทำวิชาทั้งนา้นเลยรับช้าครับทีนี้ครับดูตัดประวัติภาพนี่ครับสับทองจังหวะนี้นี่เป็นผมที่ไม่ลุกขึ้นมาแล้วนะ เป็นผมไม่เดินขึ้นเวทีด้วยครับครับผมอย่าว่าแต่ลุกขึ้นมาเลยฮะโอ้โหดูครับถือว่าวันนี้สมิงเดชทำผลงานได้อย่างเต็มที่ครับเช่นเดียวกันทางด้านฟาโตนี่ครับจะยืนด้วยหัวใจจริงๆครับถูกใจพระเดชพระคุณแฟนมวยจริงๆครับอ้าวส่งต่อให้พิธีกรสุดหล่อสองคนบนเวทีที่หล่อล้วยกว่าเรานิดนึงครับผมเชิญครับพาไปตรงพร้อมนะครับพร้อมแล้วผมจะประกาศผู้ชนะแล้วนะครับ The Winner is ผอ้นีคร <ici> ับขาวเลอดำขาวเลยดำสปิงเดทลูกเะมาะรงต้องหอมไทยแลวคู่แรกนะครับสุดยอดครับขอแยนีคใครดี